โอนิเป็นหนึ่งในปีศาจที่มีชื่อเสียงตำนานและวัฒนธรรมของญี่ปุ่น มีลักษณะเด่นคือรูปร่างที่น่ากลัว และมักปรากฏตัวในรูปแบบของปีศาจยักษ์ หรือมอนสเตอร์ที่มีร่างกายใหญ่มหึมา บางครั้งโอนิก็มีท่าทางคล้ายมนุษย์ แต่มีรูปร่างที่แปลกประหลาด เช่น มีเขา หรือมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และผิวจะเป็นผิวสีแดงหรือสีฟ้า ประวัติและความเชื่อ คำว่าโอนิในภาษาญี่ปุ่นมักถูกแปลว่า ปีศาจ หรือยักษ์ แต่คำนี้ไม่ได้หมายถึงปีศาจในความหมายทั่วไป โอนิในตำนานญี่ปุ่นมักจะถูกเชื่อมโยงกับความชั่วร้าย การทำร้าย หรือความโหดร้ายในช่วงเวลาที่มนุษย์ยังต้องเผชิญกับความยากลำบากต่างๆ ตามตำนานของชินโต โอนิมักจะเป็นตัวแทนของวิญญาณที่ไม่พอใจ หรือวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในสภาพที่มีความโกรธหรือถูกทอดทิ้ง จึงทำให้กลายเป็นปีศาจที่คอยหลอกหลอนมนุษย์ โดยบางครั้งก็แสดงออกในรูปแบบที่มีลักษณะคล้ายกับการทำลายล้าง หรือทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่น ชาวบ้านในหมู่บ้าน ลักษณะของโอนิ โอนิมักจะมีรูปร่างและลักษณะตามความเชื่อในแต่ละยุค โดยทั่วไปแล้วจะมีขนาดร่างกายใหญ่โตและกล้ามเนื้อแข็งแรง มักจะมีเขาและมีฟันที่คมกริบ บางตำนานเล่าถึงโอนิที่มีหลายหัว และมีลักษณะการแต่งตัวที่หลากหลาย เช่น การสวมใส่หนังสัตว์ หรือกางเกงจากเปลือกไม้ ส่วนสีผิวมักจะเป็นสีแดงหรือสีฟ้า นอกจากนี้ โอนิมักจะถืออาวุธที่น่ากลัว เช่น กระบองยักษ์ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ทำลายล้างหรือโจมตีเป้าหมาย โอนิในเรื่องเล่าหรือวรรณกรรม โอนิปรากฏตัวในหลายตำนานที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น หนึ่งในเรื่องที่มีชื่อเสียงมากที่สุด คือการโจมตีของโอนิ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างฮีโร่กับโอนิที่พยายามทำลายหมู่บ้านหรือชุมชน ในบางตำนาน โอนิยังคอยขโมยลูกจากชาวบ้าน หรือแม้กระทั่งฆ่าผู้คนที่เดินทางไปตามเส้นทางห่างไกล โอนิในเทศกาลและวัฒนธรรม ในเทศกาลปีใหม่ของญี่ปุ่นและเทศกาลต่างๆ โอนิยังเป็นตัวละครที่ได้รับการแสดงในงานเทศกาลที่เรียกว่า เซ็นสึบุน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายและนำโชคดีมาสู่บ้าน โดยการโยนถั่วไปที่โอนิแสดงในงาน โดยเชื่อกันว่าการทำเช่นนี้จะทำให้ปีใหม่เต็มไปด้วยความโชคดีและปราศจากภัย ในปัจจุบัน โอนิยังคงมีบทบาทในสื่อบันเทิงต่างๆ เช่น การ์ตูน เกม และภาพยนตร์ โดยมักจะถูกปรับให้เป็นตัวละครที่มีหลายมิติ และบางครั้งก็ได้รับการนำเสนอในแง่บวก หรือในบางกรณีก็กลายเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจในแง่ของความเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ โอนิจึงเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวและอำนาจที่มีความน่ากลัว แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการเตือนให้เรารู้ถึงความโหดร้ายของธรรมชาติ และพลังของวิญญาณที่สามารถส่งผลต่อชีวิตของเราได้ในบางครั้ง